ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มาดูบ้านใหม่ป้านะคะ มาดูบ้านใหม่ป้าเขาไปทำอะไรกันนะคะ เราต้องเข้าไปถาม
มนโอมมนโอมด้วยเนี่ยมนโอม
จำไม่ได้
เอาไปที่บ้าน
เปิด
เปิดให้ด้วย
เก่ามากอะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้บ่าวนุมาหานะครับ
พี่เน่ง
มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเบานุ
ไห้มาบ่ไห้อยู่บ่พี่เน่งไห้มาบ่
ร้องน้ำตาแดงมาเลย
<laughs> ร้องไห้มานำเลย
เฟล
เบานุน้ำตาไหลแล้ว
นั่นว่าแล้วตัว
เข้าใจความรู้สึกนะเพราะว่า วันนั้นตอนที่ผมโดนขโมยช่องไปนะผมนอนไม่หลับมา2-3 วันนะ
ว้ายบ่นอนก็บ่หลับเลย
คือไม่อยากตื่นเลย เอาเป็นว่าไม่อยากตื่น
อืม
ไม่คิดว่ามันเป็นความจริง รู้สึกมาแล้วนะ FC
เหมือนว่าเจ้าของฝันไปแม่นบ่
ใช่นึกว่าตัวเองฝันไป คือให้บ่าวนุเกิดนำก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ เดี๋ยวผมจะพูดต่อ
มันยังไงล่ะมันแบบว่าเขา อยู่ดีๆนะ
อืม
แล้วมีข้อความเด้งมาปึ้ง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 มา
อืม
มันเด้งมาเกี่ยวกับอีเมลนั่นแหละ
อ่า
ก็เลยเปิดเข้าไปดูในอีเมล
อืม
เปิดปุ๊บก็
หายเลย
หมดเลยไปหมดเลย สองอีเมลที่อันนี้ไว้ ก็ช่องจริงช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองก็ ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสองอีเมล
เหตุการณ์คล้ายๆกับของผมนุเขาคงพูดต่อไม่ได้เพราะว่า กำลังอยู่ในเหตุการณ์อยู่คือ
อืม
ตอนนั้นที่ผมโดนผมก็ กากเหมือนกัน
อ๋อ
คือ เราก็คิดว่าจะมากู้ลองดูมากู้ password กู้อะไรลองดูแต่ดูแล้วก็คือไม่ได้ใน FC
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
กู้แบบง่ายๆไม่ได้ เราคงต้องไปติดต่อกับYouTube เอาเอง ติดต่อว่าในลักษณะว่าเราโดนขโมยอันนี้ก็แชร์ตามประสบการณ์ของผมแล้วกัน
จ้ะ
ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยโดนแฮ็กไปแล้ว ไม่ใช่โดนปิดเหมือนของลุงของป้านะอันนั้นคนละเรื่องกันเลย
อ่า
อืม
อันนี้คือโดนแฮ็กเข้า ช่องยังอยู่แต่เราเห็นอยู่แต่เราเข้าไม่ได้
อืม
อันนี้คือโดนแฮ็ก อีเมลก็ยังอยู่เราเห็นเขาเนี่ยช่องมันยังอยู่เนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยเข้าไปจัดการไม่ได้ นะครับก็น่าจะเข้าเคสที่ว่าคือช่องโดนแฮ็ก ช่องโดนแฮ็กเพราะว่าพอ ลองเข้าไปในอีเมลของเรามันบอกว่าให้กรอก เขาเรียกว่า OTP เนาะประมาณนี้ จากโทรศัพท์ที่เขาส่งไปอ้าวที่ส่งไปเนี่ยมันลงท้ายไม่ใช่เบอร์ของเราแล้ว มันเป็นเบอร์อื่นไปเลยใช่ไหมนุ
อืม
ครับมันคือมันเปลี่ยนทั้งหมดเลย
มันเปลี่ยนเบอร์ของเราเลย
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าอีเมลนี้มันเคยมีปัญหาครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
ตอนที่ผมปรึกษาพี่นะ
อืม
ที่ว่าไม่ได้ยืนยันรหัสสองชั้นนะ
อืม
ทีนี้ผมก็มาเปลี่ยนเป็นสองชั้นก็ใช้เบอร์ตัวเอง
อืม
แต่ทีนี้คือมันเด้งมาปั๊บก็คือ เบอร์ตัวเองที่เคยทำไว้นะสองชั้นนะก็ไปหมดเลยมันไม่เป็นเบอร์คนอื่นหมดเลย
อืม เป็นเบอร์คนอื่นเบอร์โทรศัพท์คนอื่นเพราะว่าพวกเรา
ครับ
YouTube เนี่ยเวลาทำเนี่ย เวลามีอะไรมันจะแจ้งไปที่เบอร์เราใช่ไหมแต่ตอนนี้ของนุคือโดนเปลี่ยน
เปลี่ยนทั้งหมดเลย
มัน เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ทั้งสองช่องเลย
ครับ ก็ไปด้วยกันเลยมันพ่วงกันไปครับ
ก็ ไอเป็นเหตุการณ์ที่ เคยเจอ ทีนี้วิธีแก้เนี่ยก็เลยบอกนุไปว่า นุถ้าอย่างนี้เนี่ยแก้แบบปกติไม่ได้แล้วเราก็ต้องใช้วิธีการก็คือติดต่อไปที่ YouTube ไปที่ YouTube ไปที่ Google บอกว่าเครื่องของฉันเนี่ยโดนขโมยอีเมลโดนแฮ็กไป แล้วทีนี้เนี่ยถ้าตามของผมที่เคยเจอคือ ตอนนั้นคือโดน แฮ็กไปทางนู่นเยอรมันเลยทางยุโรป
โอ้
แล้วทีนี้เนี่ย YouTube เขาก็เลยโอเคเขาจะติดต่อกลับมา แล้วเขาก็จะถามว่า เราเนี่ยตอบคำถามเขาได้ไหมมันจะมีอยู่10กว่าคำถาม
อืม
อย่างเช่นว่า ข้อมูลต่างๆที่เป็นส่วนตัวเนี่ยที่เราเคยใช้งานเครื่องนี้ มันจะมีข้อมูลส่วนตัวอยู่ถ้าไม่ใช่เจ้าของอีเมลเนี่ยจะตอบไม่ได้ ถ้าเป็นเจ้าของอีเมลเนี่ยเขาจะตอบได้ อย่างบางคนแฮ็กไปเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ข้อมูลบางอย่างมันมีอยู่
อืม
ที่เขาถามผมมามันมีอยู่หลายๆคำถามผมว่า
จ้ะ อ๋อ
ถ้าถามอย่างนี้เนี่ยคนที่เขาขโมยไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอก
จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
เนาะนุ ก็สู้ๆก็ต้องลองรอดู ใช้เวลาประมาณ อย่างเร็วสุดอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ที่เคยแก้อาทิตย์หนึ่งเคยแก้
จ้ะ ประมาณนั้นใครอยู่
เขาจะ ครับถ้าเขาส่งคำถามมาแล้วเราตอบไปปุ๊บเขาก็จะแก้ให้เลยภายใน 2-3 วัน
จ้ะ
นะฮะแก้เขาก็จะส่งอีเมลมาให้เราแล้วเราก็แก้ไปตามนั้นประมาณ 2-3 ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งตัวเก่า
อ๋อ
ประมาณนั้น โอเค
โอเค
เออ
นี่ก็คือสาเหตุเนาะ
นั่นแล้ว
ที่บ่าวนุไม่เห็นบ่าวนุลงคลิป หายไปไหน
ไม่มันเพิ่งเป็นวันนี้
เพิ่งเป็นวันนี้เพิ่งเป็นวันนี้เพิ่งเป็นวันนี้
เพิ่งเป็นวันนี้
แต่ก่อนมันก็ไม่ได้นี่หรอก
แล้วส่วนที่หายไปไหนคือ ส่วนที่หายไปไหนคือ
นอน
อ๋อก็เข้าใจความรู้สึกเนาะ
มันร้อนมันพักผ่อนช่วงนี้ร้อน
พักผ่อน
ติดแอร์
พักผ่อนพักผ่อน
โอเคก็ประมาณนี้นะเนาะ
โอเค
โทษ
จ้ะ
ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนุเนาะให้ได้ช่อง
รอลุ้น รอลุ้นว่าจะได้คืนบ่
รอลุ้นรอลุ้น
กลับมาไวๆ
ถ้าได้คืนนี้ผม ผมตามมันแน่ๆคนที่มันทำ
โอ
เอาสุดๆเลย
้ถึงขั้นเอาคืน
ก็ต้องรีบทำลองดู
เออ
เพราะว่ามันช่องเราก็สร้างมาปีสองปีแล้ว
ทราบ
โอเค
บ้านบอกปี 2 ปีแล้วเนาะหลายปีแล้ว
ไป
2-3 ปี
ของป้ายังไม่ถึงให้
สองสามละตั้งแต่
เออ
แกต่อ
แรกๆแล้ว
ตั้งแต่อยู่กกอก
ผู้ติดตามก็เป็นแสนละ
นั่นแล้ว
แต่ถ้าเราเริ่มใหม่ ก็มันก็เริ่มได้ตลอด
ครับ
นะนุ ผมว่าถ้าเราเริ่มใหม่มันก็เริ่มได้ตลอด
แล้วพี่
เพราะว่า
พี่เน่งคิดว่าจะได้ไหมคิดว่าจะได้ช่องคืนมาไหม
ผมว่า ปกติแล้วมันก็เป็นระบบที่มีความรัดกุมอยู่ของ Google YouTube นะ มันก็มีเคสแบบนี้ให้เจอให้เห็นอยู่
จ้ะ
แล้วก็กู้คืนได้
อ๋อได้
นะก็กู้คืนได้ถ้าเป็นเคสอย่างของผมเนี่ยมัน
จ้ะ
run อัตโนมัติปกติ auto แบบว่า เป็นพวกแฮกเกอร์ต่างประเทศมัน auto
จ้ะ
แล้วก็ผมก็ถามเขาไปเขาก็ตอบ ให้ผมตอบผมมาให้ผมตอบคำถามก็ตอบไปมัน
เราตอบได้
ก็ได้คืน ถ้าเราตอบได้
อืม จ้ะ
ถ้าเราตอบได้
อ๋อ
น่าจะได้คืน
ครับ
นะพรุ่งนี้ก็ล็อกเวลาเจอรีบเข้าไปคุยกับ YouTube เลย
อืม
อืม
นะครับ
ต้องตื่นแต่เช้านะคะ
สู้ๆนะคะ
สู้ๆสู้ๆ
FC ตามเวลา
เป็นสู้ๆ
โอเค
ด้วยเนาะ
กำลังใจบ่าวนุนะครับผม
เป็นกำลังใจให้บ่าวนุนะคะ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
ขอบคุณที่รับชมมนโอม Channel นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้บ่าวนุนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะบ่าวนุ
ย่าล่ะย่าล่ะอุตส่าห์เดินตามมาแล้วย่าหาย
นี่บ่าวนุ บ่าวนุจนน้ำหนักลดเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้แม่ดาก็ได้เปิดน้ำสปริงเกอร์นะคะ ที่สวนหย่อมเนาะตรงนี้หญ้ามันแห้งนะคะ ก็เลยต้อง เปลี่ยนนะคะ เปิดน้ำใส่เนาะ ดอกไม้นี่ก็แห้งหมดแล้ว มันหมดอายุนะคะ มันไหม้เนาะแดดแรงเกินไป เปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่ดอกไม้ก่อนนะคะ แดดมันร้อนมาก โอ้แดดร้อน ต้องกางร่ม แดดมันร้อน